สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่เกมกับอ่า Toilet Fighting เนาะ Simulator เนาะ ก็เป็นเกมแนวเหมือนกับเพลินๆละกันครับ ดูทรงแล้วเนี่ยออกกำลังกายออกกำลังกาย ก็ตี ตีออกแบบนี้เนาะ แล้วก็ได้ ได้ power เนาะ อันนี้ลองดูตรงเทส โอ้ยแดงเถือกเลย power สิบสี่ ของเรานะ โอ้โห ไหลเป็นน้ำ <laughs> ของเขา power หนึ่งพัน เรียบร้อย ลงไปดิ้นก่อน อันนี้ลองเชิงก่อน ลองเชิงก่อน ลองดู ดูรอบข้างก่อน อ่า ก็จะเป็นสุ่มสัตว์เลี้ยง ออกกำลังกายใช่ไหม คือเหมือนกับเพิ่ม เพิ่มพลัง เพิ่มพลัง อ่า สุ่มสัตว์เลี้ยง ก็ดูวิ่งไปดูก่อน มีอะไรบ้าง ขึ้นมาจะร้อยแล้วนะ แป๊บเดียว ดู ดูเพื่อนก่อน คนก็เล่นเยอะอยู่นะครับเนี่ย อ่า มีกาชาปองอ่ะ อันนี้เขาเรียกอะไร ได้ ได้บูทคูณสอง อ๋อ โอเคนะ อันนี้ก็ถือว่าไวนะครับ เล่นออนไลน์เนี่ย อ่ะ สองร้อย สองร้อยละ แป๊บเดียวเอง คือ อ๋อ เดี๋ยวไข่เราต้องเก็บถ้วยเนาะ ถ้วยก็ต้องเก็บทีเดียวไปเลยครับ ร้อยยี่สิบห้า ถ้วยไปเลยทีเดียว ทน ทนสักนิด เพื่อความไว อันนี้ก็สู้ได้แล้วมั้งใช่ไหม อึบ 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 โอ้โห ได้หนึ่งถ้วย ถ้าตี ถ้าจะเอาไข่ ร้อยยี่สิบห้า ต้องตีทั้งหมด ร้อยยี่สิบห้า ตัว บ้าไปแล้ว อันนี้ไม่เอาละ อีตัวนี้ อีตัวนี้เอาแค่ออกกำลังกายเฉยๆพอแล้วกัน ไปละ ไม่เอาละ อ๋อ ตี ตีหนึ่งพัน หนึ่งพัน เอาให้ได้หนึ่งพันแล้วกันเนาะ ใช่ไหม วิ่งไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อัน อ่ะ ปืน อ่ะ ซื้อปืนได้ ซื้อปืน แล้วยังไงอ่ะ กดแล้ว อ๋อ กดแล้ว อ๋อ นี่ไง อ๋อ ปืนยิงทีละสอง เหรอ ไม่ เหมือนจะช้ากว่าไหม เหมือนจะช้ากว่า ไอ้ ไอ้ที่มันปั๊ม ที่ปั๊มส้วมอะ ที่ปั๊มชักโครกใช่ไหม ดูมันจะช้ากว่าไหม ใช่ไหม เป็นกระสุนเนี่ยนะ เปลี่ยนดีกว่า โอ้ย นั่นนั่น อุ๊ย อันนั้นเป็นที่ดูดส้วมสีเขียวเลยอะ อ๋อ มันจะต้องเท่า อ่ะ อันนี้สองร้อยนี่ไง เนี่ย ได้เพิ่มละ ได้เพิ่มละ อืม อ้าว เพิ่ม โอ้ย ทีละสี่ ตายครับ อ่ะ ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย คือเราต้องเอาให้ได้แบบ ร้อยยี่สิบห้า ถ้วย แล้วไปเอาตัวใหญ่เลยอะ มันจะไปได้ไวอะ ดูแล้วอะ อันนี้เรามีอะไร เรามี เรามีอันเดียวคูณสองวินอันเดียวนี่ใช่ไหม เพราะมันเป็น ยู เอส ได้ ได้สุ่มมาเมื่อกี้ อือฮึ งั้น อ่ะดูสิ งั้นขออนุญาตไปแบบเร็วเลยละกันนะครับ โอเคครับ อันนี้เราก็มาถึงหมื่นหนึ่งแล้วเนาะ power หมื่นหนึ่งละ แต่ไม่นานครับ แป๊บเดียว เอาดูเล่นจะประมาณไม่ถึง ยี่สิบนาทีเลยแป๊บเดียวนะ แต่ว่าให้เอาตัว คือเหมือนกับเอาตัวใหญ่ไปเลยดีกว่าครับ ไอ้ร้อยยี่สิบห้าถ้วยอ่ะ อย่างน้อยมันน่าจะไปไวกว่า เอ่อ อันนี้ให้มันกด กดคลิกเองเนาะ โอ้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ ต้อง ต้องกดเองครับ ต้องกดรัวๆเอง ชึบ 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 อ้าว ตีต่อเลยเหรอ เราต้องกด stop ใช่ไหม นี่อ้าว อ๋อ อันนี้ auto click อืม auto click ก็คือเติม Robux ครับ ก็คือ น่าจะเปิด แต่เอาจริงๆแล้วมันเกมมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่อ่ะ มันก็เก็บพลังอย่างเงี้ยแหละ auto click ซื้อไปก็ไม่คุ้มอ่ะเนาะ ไปซื้อไอ้นี่ดีกว่า ไปซื้อเอา อ่า เหมือนร่างอัปเกรดดีกว่า สวยสวยแต่ละตัว อันนี้ก็ อุ๊ย ขึ้นเยอะนะครับ อีกตัวหมื่นนึงเนี่ย ถ้วยมันให้เยอะนะ น่าจะตกอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ถ้วยได้นะ เมื่อกี้ของเรามันเท่าไหร่ เก้าสิบสองใช่ไหม โอ้ ตีแป๊บเดียว อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ ตัวพัน อันนี้มันตัวพัน อ่ะ ของเรามี เก้าสิบเจ็ด ถ้วยนะเมื่อกี้ นี่นี่ตีตัวนี้นี่ตัวหมื่น ชึบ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  เก้าสิบเจ็ด ถ้วย มันก็ต้องเท่าไหร่อ่ะ ดูสิจะดูสิได้เท่าไหร่ ชึบชึบชึบ ร้อยยี่สิบสอง ขาดอีกหนึ่ง ลุย อะชึบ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  โอ้โห หัวเป็นไฟด้วย <laughs> น่าสงสารจริงๆ ชื่อเจ็ตเพดด้วยนะตัวนี้นะ เจ็ตเพดแสดงมันต้องมีไอพ่นดิอย่างเงี้ย ไอพ่นอยู่บนหัวเหรอ ไฟติดหัวเหรอ <laughs> อ่ะฮึบ ไป ไปสุ่มครับ ไปสุ่มกัน โอ้ย ออกกำลังกายไปด้วย โอ้ย บวกทีละเก้า ดูสิ ก็ต้องกด Open เนาะ ตัวเดียว ว้าว ปักเหรอ ปัก พันปัก ดูสิมันบวก โอ้ย บวกมาเป็นสิบเจ็ดเลยอะ จากเก้า บวกเข้ามาอะไร แปด บวกเพิ่มมาแปด ใช่ไหม บวก บวกเพิ่มมาแปด แล้วเดี๋ยวมาดู อ๋อ บวกคูณสอง อันนี้โกงแล้วเนี่ย ก็ตอนแรกเราบวกเก้า ถ้าคูณสองมันต้องสิบแปดป่ะวะ เฮ้อ แม่งโกง แม่งหักภาษีไปหนึ่งอะเนี่ย โอ้โห พี่น้อง ก็เอา เอาอีก เอาอีก อึ๊บ ตีมัน ตี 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 เดี๋ยวดูซิว่ามันอีกตัวมันจะได้อะไร เพราะว่าถ้าเล่น อ่า ยี่สิบ นาทีแรกอะครับ เขาจะให้นี่นะ เขาจะให้สัตว์เลี้ยงฟรีหนึ่งตัว นี่ยี่สี่สิบเจ็ดถ้วย แป๊บเดียวเห็นไหม พอเรามาเอาหมื่นเนี่ย ไอตัวหมื่นเนี่ยยอม ยอมไอ้นี่หน่อย ยอมเสียเวลาหน่อย เราจะได้ไม่ต้องซื้อซ้ำหลาย หลายทีด้วยครับ สัตว์เลี้ยงอะ แต่ว่าสัตว์เลี้ยงมัน มันก็เป็นเหมือนหลายๆเกมเนาะ คือมันสุ่มมาแล้วมันสามตัวแล้วมันผสมได้ เมื่อกี้เดินไปดูเมื่อกี้ ก็คือเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไอ้ตัวร้อยยี่สิบห้าเนี่ยแหละ น่าจะ โอ๊ย แป๊บเดียวเองนะ เจ็ดสิบสองถ้วยแล้วเห็นไหม โอ้โห นี่ถ้าเราตีไอ้ตัวแรก <laughs> ร้อยยี่สิบห้าครั้ง ตายพอดี เอาขี้เกียจกันไปข้างหนึ่งอะ แต่อันนี้มันเป็น มันตอนออกกำลังกายมันเป็น auto click เลยนะครับ ก็คือมันมีให้กดฟรี เราไม่ต้องกด อันนี้กดแค่ตอนสู้พอแล้วตอนเนี้ย เออ เออ เก้าสิบเจ็ดละ อีกประมาณสองครั้งใช่ไหม หรือเปล่า one two three โอ้ เอา ฮึบ ฮึบ เดี๋ยวดูสิ ว่า จะได้เท่าไหร่ละ อ่า ร้อยยี่สิบสอง เท่ากันนะ เพราะตอนนั้นเราก็เคย เก้าสิบเจ็ด แล้วก็มันก็ได้ เท่านี้นะ เท่ากับตกตัวละยี่สิบห้าครับ คิดแล้ว ยี่ ได้ ได้ตัวละยี่สิบห้าถ้วยทอง อันนี้เราก็ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว ดูซิจะบวกเท่าไหร่ แต่แน่นอนไอตัวแรกโกงเราแน่นอนเห็นปะ ตอนแรกของเราเก้าเว้ยพี่น้อง แม่งบอกคืนสองมันต้องสิบแปดดิ อันนี้มันเป็นสิบเจ็ดล่ะ จึ๊ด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  เฮ้ย อะไรอะ เฮลิคอปเตอร์แจ็ค ไอตัวนี้น่าจะโหดกว่าไหม โหดกว่าหน่อยมั้ง ใช่ไหม ดูตัว มันเขียนว่าอะไร อ่า โอเคดีกว่าหน่อยนึง สองจุดแปด โอ้เด้งมาสี่สิบเลยอะ จากสิบเจ็ดเด้งมาสี่สิบ ก็ประมาณยี่สิบสาม อืม โอเคเลยเดี๋ยวรอไอ้นี่ของเราอีกตัวหนึ่ง ไดอารี่อีกตัวหนึ่ง ชึบ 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 เฮ้ยพี่น้องแต่มันมีข้างล่างนะ มันมีเลเวลตัวด้วยเราด้วยนะ ตรงข้างอาวุธนะเห็นปะ มันเพิ่มจากอะไรวะ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะอัพเวลเหรอ แล้วมันจะกลายร่างได้เหรอหรือเปล่า อันนี้เหลืออีกหนึ่งนาที แล้วหนึ่งนาทีดูสิ ได้สัตว์เลี้ยงตีก่อน ออกกำลังกาย อันนี้คือกด auto click แล้วนะครับ เห็นปะ ไอ้ตรง ตรง quest ตรงทางขวา พอกดแล้วมันจะเป็นสีเขียวแล้ว ตอนแรกมันจะเป็นสีแดง อาทิตย์ โอ้โห เราจะได้ไอ้นี่ไหมเนี่ย อ่า ที่ปั๊มส้วมสีเขียว เก็บ ไอ้เพชรอันนี้มันไม่รู้มันไปเพิ่มตรงไหนดิ ไอ้เพชรสีน้ำเงินเมื่อกี้เห็นปะ ก็ยังไม่รู้นะว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เอา เอาอันนี้ก่อน ชืบ อ้าว เฮ้ย ได้แล้วนี่ไง โอ้โห เพิ่มมาเป็นหกสิบสาม อุ้ย รัวๆเลยอะ โอ้โห มันแล้วทีเนี้ย งั้นเดี๋ยวก็ต้องรอไปสุ่มถ้วย อ๋อ นี่ได้นี่แล้ว ได้ที่ปั๊มส้วมสีเขียวแล้ว อันสุดท้ายเลย อ่า ร้อยกว่าเลยจ้า โอเค ถ้าอย่างเงี้ยน่าจะแป๊บเดียวแหละครับ ไอตีไอตัวหมื่นหนึ่ง ไอตีไอตัวห้าหมื่นก็ได้มั้ง ใช่ไหม ดูแล้วเกมมันก็จะเป็นทรงนี้แหละ เห็นก็มีสถิติ อ๋อเนี่ย ถ้าสองวันได้ตัวใหม่ด้วยนะ แล้วไอ้เพชรอันนี้ก็ไม่รู้ไว้ทำอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวไว้ดูก่อนละกัน ไอ้สี่วันได้อีกตัว เจ็ดวันได้อีกตัวหนึ่ง ก็คงจะเพิ่ม เพิ่มไอ้ตัว power มันน่ะนะครับ มันก็คงไม่มีอะไรหรอก ก็คงอัพไปเรื่อยๆ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆ เพิ่ม power ไปเรื่อยๆ คลิปนี้น่าจะแค่นี้แหละครับ มันก็ไม่มีอะไรแล้วอะ ไอ้ข้างล่างอะเพิ่มเฉยเลยนั่นแหละ อืม ไม่มีอะไรแล้วนะ มัน มันก็เหมือนเก็บไปเรื่อยๆอะ มัน พี วี พี ไม่ได้อะ มันมีเทรดด้วยนะ แต่ไม่มี พี วี พี กัน ก็มี มีจุติ มีสัตว์เลี้ยง แค่นี้แหละ โอเค เกมนี้ก็ถือว่าผ่านครับ ได้แบบเพลินๆเนาะ ไม่ได้มีรุนแรงอะไรมากมาย ตีกับบอทอย่างเดียว น้องๆหนูๆเล่นได้ ของ ของพี่ๆมันไม่ใช่สายนี้ไง มันต้องไป ต้องไปบู๊กันหน่อย โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวต้องไปดูหาเกมใหม่เล่นดูก่อนนะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ